ผลเฉียบอย่างเงี้ยเปิดเผยได้นะครับ เราใช้หลอดน้ำแบบทึบนะครับและก็ไหมพรมสีคล้ายๆกับหลอดนะครับผมเลือกใช้สีแดงก่อนเพราะจะได้เห็นกันชัดๆนะครับเอาละครับ ความลับของเราอยู่ที่หลอดนี่แหละนะครับ หลอดเรามี ตรงนี้ครับ รอยกรีด ถ้าเด็กๆจะกรีดควรให้ผู้ใหญ่ช่วยทำให้นะครับผมว่าน่าจะดีกว่าจะได้ไม่เป็นอันตรายจากนั้นก็ร้อยไหมพรมเข้าไป จากนั้นก็ดึงปลายออก แล้วก็พับหลอดและที่สำคัญก็คือรอยกรีด ต้องอยู่ข้างใต้นะครับอุ๊บ แกล้งทำมือหลุด <laughs> คนอื่นหัวเราะกันเนี่ยเราก็ รีบพับหลอดลงและแอบดึงไหมพรมลงมาข้างล่างลองดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะอ่าลองดูกันนะครับไหมพรมหลุดออกมาอยู่ตรงนี้ แต่ไม่มีใครเห็นเลยครับ หยิบกรรไกรขึ้นมา ตัดหลอดเลยครับ ทุกคนจะคิดว่าตัดหลอดพร้อมไหมพรมเราอาจจะโชว์ว่าหลอดขาดจากกันเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยคราวนี้ก็กำหลอดตรงรอยตัดไว้นะครับแล้วก็ ทำท่าเสก แบบนี้นะครับเอาละครับ ไหมพรมต่อกันแล้ว ส่วนหลอดก็ ทิ้งไปได้เลยครับ